คุณกำลังฟัง The Writer Talk Podcast โดยสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนเรศวร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Writer Talk Podcast กับผมแบงค์สัญญาครับ
กับผมสสรยาครับ
เช่นเคยนะครับสำหรับเย็นวันศุกร์แบบนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับ เรื่องราวของการทำหนังสือตำรานะครับโดย
ครับ
พวกเราจาก สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของISBN
ครับผม
และ CIP คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมาร่วม แชร์กันนะครับแชร์ประสบการณ์ กันนะครับ เดี๋ยวให้พี่สอนเล่าดีกว่าว่าอย่าง ตัวเลขของ ที่เราเห็นหลังเล่มหนังสือที่เขาเรียกว่า ISBN เนี่ย มันคืออะไรครับ
ครับก็ต้องเล่า เรื่องของ ISBN ก่อนนะครับ ISBN เนี่ยที่เราเห็นกันเป็นบาร์โค้ด
ครับ
กันในหนังสืออย่างเงี้ยครับมันมีความหมายเนาะมันมีความหมายหลายอย่างซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ อ่า ครับ
ก็คือ ISBN เนี่ยชื่อจริงๆมันเลยชื่อว่า International Standard Book Number
ครับ
ครับผมก็ย่อว่าเป็น ISBN ที่เรารู้จักกัน
ครับ
เลขตัวนี้นะครับเราไม่สามารถคิดขึ้นมาเองได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องไปขอจดแจ้งที่ สำนัก หอสมุดแห่งชาติใช่ครับ
หอสมุดแห่งชาติใช่
โดยสมัยนี้ก็
ครับ
ทันสมัยครับมีการเพียงแค่กรอกแบบฟอร์มออนไลน์
อ่า ครับ
เราใช้เวลาไม่นานครับเมื่อเราสมัครสมาชิกผ่านบริการE-service
ครับ
ของสำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ยไม่นานเขาก็จะส่งมาให้เราภายในวันเดียวภายใน2-3 ชั่วโมงเองครับ
ครับ
ไม่นานก็ ที่น้องแบงค์ถามนะครับว่า
ครับ
ISBN เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่เราเห็นเป็นเลข13 หลักนะครับ
ใช่ผมเห็นมีเลข13หลักอยู่ตรงด้านหลัง
ความน่า พิศวงของมันก็คือเลข13หลักตัวนี้ในประเทศไทยมันจะไม่ซ้ำกันเลยครับน้องแบงค์
อืม
ทั้งโลกนี้เลยก็ได้มันจะไม่ซ้ำกันเลยก็คือเลขชุดแรกนะครับก็จะเป็นเลขบอกประเภทว่าเป็นหนังสือ
ครับ ครับ
ก็จะขึ้นด้วย978หรือ979 อันนี้ก็คือจะเหมือนกันทั่วโลกนะครับแล้วก็ชุดที่2เนี่ยก็จะเป็น3ตัวถัดมา
ครับ อืม ครับ
ก็จะประกอบไปด้วย รหัสของประเทศ
รหัสประเทศนะครับ
นะครับ ก็ตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยใช้616 ซึ่งเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ1ชุดเท่าท่านที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะหยิบหนังสือเก่าๆที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ลองเอาออกมาดูอาจจะไม่ใช่616ก็ได้นะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีการพิมพ์หนังสือออกมาเยอะมากแล้วทำให้
ครับ เยอะมาก
ชุดของเลขเนี่ยมันเต็มพอเต็มแล้วประเทศ
อืม
รหัสเลขตัวเนี้ยหอสมุดสำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ยก็ต้องไปซื้อ
อ่าฮะ
มาไปซื้อเลขชุดมาครับมันก็เลยตัวนี้ก็เลยจะเป็นเลขของประเทศเรานะครับในณปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อีก3ชุดต่อมานะครับก็จะเป็นเลขของสำนักพิมพ์
ครับ อือฮึ
หรือว่าเลขของผู้เขียน
ครับ
คือการขอเลขใน ISBN ของสำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ
ครับ อือฮึ
แบบบุคคลธรรมดากับแบบนิติบุคคล
ครับ นิติบุคคล
อย่างสำนักพิมพ์มนเรศวรเราเนี้ยจะเป็นแบบนิติบุคคลเพราะว่าเป็นองค์เป็นหน่วยงานที่เป็นสำนักพิมพ์ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับก็จะมีเลขเฉพาะ
จะมีเลขเฉพาะของเราอย่างใช่ครับอย่างของเราเนี่ยก็จะเป็น426
ของเราเอง ครับ ครับ
อันเนี้ยก็จะเป็นเลขเฉพาะสำนักพิมพ์แต่ถ้าท่านผู้ฟังไปขอเป็นส่วนตัวเงี้ย
อืม ครับ
ท่านก็จะได้เลขใหม่มา
อืม
แต่ว่าครั้งต่อไปถ้าท่านมีหนังสือเล่มที่2ท่านไปขออีกเลขชุดนี้ไม่เปลี่ยนนะครับจะเป็นของท่านเลย
อ๋อระบุของนักเขียนแต่ละคน
จะเป็น ใช่จะระบุของนักเขียนแต่ละคนไปเลย
อือฮึอืม
เวลาถ้าสมมุติว่าเป็นหน่วยงานหรือเป็นองค์กรที่ตีพิมพ์หนังสือบ่อยๆเงี้ย
ครับ
เราสามารถบอกหอสมุดแห่งชาติได้ว่าเราจะได้ชุดเลขเนี้ยเป็นประจำคือขอในนามของนิติบุคคลได้อันเนี้ยครับเราแจ้งหรือคุยกับติดต่อกับสำนักหอสมุดแห่งชาติได้นะครับ
อ๋อ อือฮึ ครับเผื่อบางคนมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น สำนักพิมพ์อิสระเนาะ
ใช่เป็นสำนักพิมพ์อิสระเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานครับ
ใช่
คือมีการตีพิมพ์ในลักษณะองค์กรหน่วยงานมูลนิธิอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ใช่สามารถคุยขอได้แล้วเลขอีก3หลักชุดต่อมาเงี้ย เป็นลำดับของหนังสือครับ
ครับ อ่าฮะ
ใช่เป็นลำดับของหนังสือที่กรณีที่ สำนักพิมพ์เราเงี้ยมีหนังสือหลายเล่มมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะน้องแบงค์
อืม
ก็ตอนนี้เราก็หลายร้อยเล่มมันก็รันไปเรื่อยๆอันเนี้ยเป็นลำดับหนังสือมันจะเรียงกันครับมันจะเรียงกันมันจะไม่กระโดดข้าม
ครับ ครับ
แล้วก็เลขตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น ตัวเช็คว่า ISBN เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
อืม
จะนำเลขทั้ง 12 หลักเนี้ยมาคำนวณแล้วก็เช็คแล้วก็จะได้เลขตัวสุดท้ายออกมา
อ่าฮะ อืม
อันเนี้ยจะเช็คได้ว่าหนังสือเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ABN ถูกต้องหรือเปล่าเพื่อจะนำตัวเลขเนี้ยไปออกเป็นบาร์โค้ดเพราะว่าถ้าเลขไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะออกบาร์โค้ดไม่ได้ครับน้องแบงค์
อ่าฮะ ครับ อืมเอาจริงนี่ผมก็ขอมาหลายรอบนี่ผมก็เพิ่งจะรู้ความหมายเหมือนกัน
ใช่
<laughs> โอเค
<laughs> ครับ
อ่าแล้วเลข CIP ครับซึ่งในกรณีการขอ ISBN เนี่ยมันจะมาคู่กับ CIP อะตรงเนี้ย
อ่า ใช่ครับเวลาเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าวิธีขอและเตรียมยังไงเนาะแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าเราขอในระบบออนไลน์ของสำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีให้เราติ๊กว่าต้องการ CIP หรือเปล่าหรือไม่ต้องการถ้า
อืม ครับ
CIP เนี่ยมันเป็นเลข เรียกถ้าเป็น บรรณารักษ์เนี่ยก็จะเขารู้เรื่องรู้เลยว่าเลข CIP คืออะไรก็คือมันเป็นเลขเรียกทางบรรณานุกรม
อืม
ซึ่งจะแบ่งประเภทหนังสือหมวดหมู่ของหนังสือแยกหมวดใช่ครับ
แยกหมวด ง่ายๆโอเคแยกหมวดหนังสือ
ถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยเคยไป หอสมุดใช่ไหม
ครับ
ก็จะรู้ว่าหนังสือเนี่ยอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนคือหอสมุดเขาจะแบ่งประเภทหนังสือเป็นหมวดหมวดไว้ใช่ไหมครับ
อืม อ๋อมันก็จะง่ายต่อการจัดหมวดหมู่
เขาจะ ใช่เขาจะง่ายต่อการจัดหมวดหมู่คือบรรณารักษ์เนี่ยเขาเห็นเขาจะรู้เลยครับเลขเรียกของเขา
อืม อืม
อันนี้ผมก็บอกตามตรงว่าผมไม่ได้รู้ละเอียดเลขเนาะแต่รู้ว่ามันคือเลขเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
ประเภทนี้มันดีสำหรับ บรรณารักษ์ในห้องสมุด
ครับ
ใช่ถ้า
แล้วจำเป็นต้องขอไหมครับ
แนะนำว่าจำเป็นครับ
อืมมัน
มันจำเป็นสำหรับเราทำหนังสือครั้งแรกเล่มแรกเนาะเรายังไม่มี CP เนี่ยควรทำเพราะว่ามันจะสะดวกสบายกับบรรณารักษ์เวลาไปอยู่ในหอสมุด
อ่า ใช่ ใช่เพราะว่าหนังสือจากสำนักพิมพ์เราก็จะส่งไปที่หอสมุด
หอ ใช่ครับเวลา หอสมุดซื้อหรือส่งไปที่หอสมุดต่างๆหรืออะไรเงี้ยเขาจะจัดหมวดหมู่ได้ถูกต้องใช่เวลา
ครับ จัดเข้าเชลฟ์ได้อืมโอเค
คนมาสืบค้นเนี่ยจะง่าย
ครับอืม
ครับผม
โอเคแล้วไอ อ่ะอย่างที่เล่าไปก็คือเลขชุดนี้ก็คือสามารถขอได้ที่หน้า
สำนักหอสมุดแห่งชาติครับ
สำนักหอสมุดหน้าเว็บไซต์
ใช่ครับ
นะครับซึ่งมันก็กรอกข้อมูลประมาณหนึ่งแล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการขอ ISBN เนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้างครับซึ่งเดี๋ยว มันไม่ใช่แค่การกรอกข้อมูลและขอเลขออกมาเลยมันคือต้องเตรียม
ครับ เราต้องเตรียมข้อมูลเบื้องต้นครับให้เจ้าหน้าที่ของสำนักหอสมุดแห่งชาติเนี่ยเขารู้ว่าหนังสือเราชื่ออะไรใครเป็นคนเขียนแล้วเป็นหนังสือประเภทอะไร
ครับ ครับ อืม
ก็เบื้องต้นเลยเราก็ต้องมีหน้าปกหนังสือก่อน
ใช่
ครับเราต้องมีหน้าปกหนังสือที่พร้อมจะพิมพ์แล้ว
ครับผม
จากนั้นก็มีปกรองของหนังสือคือปกในอะครับ
อือฮึ อ่า
จากนั้นก็จะมีหน้า คำนำหน้าลิขสิทธิ์
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็หน้าสารบัญแล้วก็เนื้อเรื่องย่อย
ครับ ครับ
พอสังเขปนะครับให้แล้วก็อัปโหลดเข้าไปผ่านระบบออนไลน์ครับ
อืม
ก็แล้วก็ข้อการกรอกข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
อือฮึ
ของคนขอนะครับถ้าเป็นกรณีนิติบุคคลก็เป็นข้อมูลของนิติบุคคลนั้นแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของผู้รับผิดชอบในการพิมพ์นะครับ
ครับ อือฮะ
ตอนแรกเราก็กรอกชื่อผู้เขียนก่อนใช่ไหมครับชื่อผู้เขียนแล้วก็ต้องกรอกว่าใครเป็นคนจัดพิมพ์
ครับ ครับ
ใครเป็นคนจัดพิมพ์ให้แล้วก็ข้อมูลของโรงพิมพ์
ครับ
แล้วก็ข้อมูลของศูนย์จำหน่ายถ้ากรณีมีศูนย์จำหน่ายใช่ครับเราต้องกรอกข้อมูล3ส่วนนี้เป็น3ส่วนหลักเลย
ศูนย์จำหน่าย ครับ ครับแล้วในกรณีที่เราเป็นผู้จำหน่ายเองหรือแบบเอาไว้อ่านเองอย่างเงี้ยครับ เราจะต้อง
เราสามารถระบุได้ครับว่าผู้จำหน่ายเป็นเราได้
อ๋อ
เขาก็จะให้ติ๊กว่า
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างหนังสือบางเล่มอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อขายนะอาจจะทำเพื่อการกุศลหรือสำหรับแจกจ่ายอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับได้ครับก็ ใน ISBN ในกรกรอกนะครับเขาก็จะให้แจ้งเลยนะครับว่าราคาขายเท่าไหร่หรือว่าไม่มีราคาขายก็บอกได้ครับผม
ครับ อืม ครับผม แล้วก็ทั้งหมดนี้มันก็คือ กระบวนการของการขอ ISBN นะครับซึ่งมันมีความสำคัญสำหรับการทำหนังสือตำราของแต่ละเล่มนะครับ
ครับผมก็เป็นเครื่องมือ อีกตัวหนึ่งที่สะดวกสบายทั้งของเวลาเราเอาหนังสือไปขายด้วยเนาะก็
ครับ
ง่ายต่อการจำหน่ายขายจัดการสต็อก
อ่าใช่ ใช่
หรือเรียกดูเวลาเราไปเช็คสต็อกที่ศูนย์หนังสืออย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เราก็จะแค่บอกบาร์ไปเลยเพราะว่า
ใช่
ในศูนย์หนังสือเนี่ยมันมีหนังสือหลายหมื่นหลายพันเล่มมากครับเราจะไปบอกเฉพาะชื่อเพราะว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยชื่อใกล้เคียงกัน
ใช่ อืมใช่ เวลาการ อ่ามันจะง่ายต่อการจัด
อ่าใช่ครับ
สต็อกของ
เวลาเราไป
ร้านหนังสือด้วย
ใช่เวลาเราไปเช็คสินค้าเงี้ยเราก็บอกว่าเลข ISBN นี้ครับขอเช็คสินค้าหน่อยแป๊บเดียวเขาก็จะแจ้งมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็เป็นการจดแจ้งว่าหนังสือเนี้ยมีตัวตนอยู่ในประเทศนี้เนาะมันก็เป็น
ใช่ ใช่ ครับผม ครับ
สิ่งที่ดีครับก็แนะนำว่าใครที่ฟังพอดแคสต์เราอยู่เนาะแล้วเริ่มทำหนังสือก็ขั้นตอนสุดท้ายครับแนะนำว่าให้ไปจด
ครับแนะนำว่าใช่ ควรจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะเพราะว่า
ควรไปจด ควรเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเพราะว่าเขา
ทุกอย่างเราพร้อมหมดแล้วไง
ใช่เขาจะขอข้อมูลทุกอย่างวันตีพิมพ์วันเข้าโรงพิมพ์ครับเราก็ต้องแจ้งไป
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าในกรณีที่เราส่งที่สำนักพิมพ์นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็น
สำนักพิมพ์
หน้าที่ของสำนักพิมพ์เป็นคนขอให้
สำนักพิมพ์จะขอให้ครับผม
ครับก็จะ สบายไปนิดนึง
สบายขึ้นเนี่ยใช่เพราะว่าตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เนี่ยสำนักพิมพ์ก็การันตีแล้วก็จะต้องใช้เลขของสำนักพิมพ์
<laughs> โอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ ISBN นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับก็ฝาก ช่องทางการติดตามรายการของเรานะครับ The Writer Podcast นะครับสามารถฟังได้ที่ Podbean Spotify YouTube Apple Podcast และ Blockdit ครับ และสำหรับEP ถัดไปเราจะมาพูดคุยกับ กันในประเด็นไหนก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ